สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่เจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ดนะครับ เวลา ประมาณ สิบสามนาฬิกากว่าๆครับ บ่ายโมงนิดๆ ครับผม อีกครั้งหนึ่งนะครับที่มา ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาครับ ดูครับ รถเยอะมากครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดครับผม ซึ่ง ญาติโยมสาธุชน ผู้มีจิตศรัทธาก็ยังคง เยอะเหมือนเดิมครับ นี่ฮะ มากราบไหว้บารมี องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ดูครับ รถ สองข้างทาง เต็มครับ เต็มทุกวันโดยเฉพาะวันหยุดครับจะเยอะมาก นะฮะ ซึ่งวันนี้เมื่อตอนเช้าฝนก็ตกตกหนักพอสมควรครับ แต่ มันไม่ใช่ปัญหา สำหรับญาติโยมผู้มีจิตศรัทธานะครับ นี่ครับ ดูครับ รถครับจอด ยาวไปถึงโน่นเลยครับ นี่คือ บ่ายโมงแล้วนะครับตอนนี้ รถยังเยอะขนาดนี้ครับ ตอนเช้าไม่ต้องพูดถึงครับ เยอะมาก นี่ฮะ ที่จอดรถ ในนี้คือที่จอดรถ บริเวณด้านหน้าธรรมอุทยานนะครับ นี่ฮะผม เยอะจริงๆครับ ครับ นี่ครับดูครับ ญาติโยมสาธุชนผู้มีจิตศรัทธากับองค์หลวงปู่นะครับฮะ ตรงนี้ บริเวณรูปปั้นครับ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ผู้คนยังคงเยอะเหมือนเดิมครับผม นี่ฮะ นี่ครับผม ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา ยังคงหลั่งไหลมากราบ ไหว้เรื่อยๆนะครับ นี่ครับผม สำหรับ ธรรมอุทยานนี้เราก็มากันหลายรอบแล้วนะครับ ซึ่ง มาทุกรอบ ก็อย่างที่เห็นครับ ญาติโยม สาธุชน เยอะมากครับผม นะฮะ ฝั่งโน้นจะเป็นร้านค้า ร้านค้าร้านขายฮะฝั่งนี้ครับผม นี่รถจอดเต็มเลยฝั่งทางโน้นครับที่เป็น ที่เป็นศาลาแดงๆนี่ครับศาลาแดงๆนี่ จะเป็นศาลาฝั่ง อุทยานนะครับอยู่ทางฝั่งทางโน้นนะฮะ ดูครับโดยรอบ ผู้คนเยอะครับ นี่ฮะ นี่คือ บริเวณของรูปปั้นขององค์หลวงปู่นะครับ ก็จะมีรูปไก่นะฮะนี่ครับ ซึ่งเป็นปีเกิดขององค์หลวงปู่นะครับ นี่ครับ บันไดขึ้นรูปปั้นจะเป็น พญานาคครับผม นี่ครับ นี่ครับ พญานาค พญานาคห้าเศียรนะครับ ออกมาจาก ทางฝั่งรูปปั้นขององค์หลวงปู่นะครับ ดูครับผม รถเยอะมากนะครับในการข้ามถนนก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ นี่ครับ ฝั่งโน้นจะเป็น ฝั่งธรรมอุทยานนะครับ เราก็จะเดิน ข้ามฟากมา ทางนี้นะครับ นี่ครับถนน ดูรถครับ รถยังคงมาเรื่อยๆครับผมดูรถจอดยาวไปถึงโน้นครับผม ตอนนี้เราก็ เดินมาฟัง ธรรมอุทยานครับผม ซึ่ง ทุกๆครั้งที่มาธรรมอุทยานก็จะมีกับ พบกับญาติโยมสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาเยอะแยะครับ ทุกครั้งครับ เยอะมากครับ ขนาดช่วงนี้ เป็นฤดูฝน เป็นฤดูฝนนะครับ และก็เมื่อเช้านี้ฝนก็ตกนะครับผม ตกหนักมากพอสมควรนะฮะแต่ตอนนี้ช่วงบ่าย บ่ายโมงกว่าๆครับตอนนี้ฝนก็ได้หยุดตกและก็มี แสงแดดออกมา แล้วนะฮะ ผู้คนก็ยังคงเยอะเหมือนเดิมนะฮะ ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็น หอระฆังนะครับนี่ฮะ หอระฆังซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่นะครับยังไม่เสร็จเรียบร้อยดี นะครับ ซึ่งญาติโยมพี่น้องก็มา จากทุกสารทิศนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นซุ้มประตูครับนะฮะ ซึ่งกำลังก่อสร้างครับ แล้วก็มีนี่ฮะ ยักษ์ท้าวเวสสุวรรณนี่แหละครับ สีแดงต้นสีแดงแล้วก็ ฝั่งทางโน้นนะฮะ ต้นสีเขียว อยู่ฝั่งทางนี้นะครับนี่ฮะ ตอนนี้คือซุ้มประตูที่กำลังก่อสร้างอยู่ครับเป็นซุ้มประตู พญานาคหรือเปล่าฮะเนี่ยกำลังก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จครับ ส่องเข้าไปด้านโน้นก็จะมีองค์พญานาคครับผม มาภายในบริเวณอุทยานแล้วนะครับ ทางฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นของใหญ่นะครับ ของใหญ่แล้วก็ ศาลาตรงหน้าศาลาก็จะมีตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยนะครับ ญาติโยมก็ยังคงเยอะเหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะ ฝั่งนี้ ก็จะมีศาลานะครับ ศาลา ยิ่งมี ยิ่งรวยๆนะครับ ชื่อศาลานี้นะครับนี่ครับ ตรงด้านในศาลา ก็จะมีองค์พระพุทธรูป องค์พระประธานอยู่ตรงนี้นะครับ เข้ามากราบไหว้สักการะกันได้นะครับ มาวันนี้นะครับมี ทรูนะครับมีทรู มา จำหน่ายจ่ายแจก ซิมนะครับซิมมงคลนะครับสามารถเข้ามาติดต่อกันได้นะครับ วันนี้วันที่เจ็ด กรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ วันที่เจ็ดเดือนเจ็ด ปีหกเจ็ดนะครับผม ถือว่าเป็นการมาอัปเดตนะครับเป็นมาเป็นการมาอัปเดต ธรรมอุทยานในวันที่เจ็ดกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ดูฮะ วันนี้ซึ่งหลวงปู่ ท่านก็ได้เข้าพักผ่อนแล้วนะครับช่วงนี้เวลา บ่ายโมงกว่าแล้วครับ ตอนนี้คือช่วงบ่ายโมงกว่าๆครับเนี่ยผู้คนก็ยังคงเยอะครับ ซึ่งเมื่อตอนเช้าฝนตกนะครับ แต่ตอนนี้ฝนได้หยุดแล้วก็มีแดดออกมา ค่อนข้างจะร้อนเลยล่ะครับ นี่ครับผม ตรงนี้เป็นศาลา ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ครับผม ศาลาท้าวเวสสุวรรณยังมี ศรัทธาญาติโยมยังคงมากราบไหว้ขอพร กันอย่างเนืองแน่นหนาตาเหมือนเช่นทุกๆวันนะครับผม ส่วนทางด้านนี้ครับ เป็น พญานาคสองตนนะครับพญานาคสองตน ซึ่งมีชื่อว่า นี่ครับ พญา สุกนาคราชครับ ซึ่งเป็นตัวสี ขาวทองตัวนี้นะครับผม นี่ครับ สวยงามนะครับ แล้วก็มี พวงมาลัย ของศรัทธาญาติโยมเข้ามาแล้วก็มีเงิน เนี่ย มีเหรียญบาทนะฮะมีเหรียญเงิน เสียบไว้ตามเกล็ด นะฮะนะฮะ เป็นความเชื่อนะครับ องค์ตัวสีเขียวนะครับมีนามว่า พญาสุวรรณนาคราชนะครับผม อันนี้คือ สีเขียวนะครับตัวสีเขียว น่าเกรงขามนะครับนะครับ นี่ครับ มีดอกไม้พวงมาลัยแล้วก็มี เหรียญเงินนะครับเสียบตามเกล็ดของ องค์พญานาคเต็มทุกเกล็ดเลยฮะเห็นไหมครับ สีเขียวมรกตครับ นะครับผม ด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นกุฏิ ขององค์หลวงปู่นะครับ นี่ครับ กุฏิขององค์หลวงปู่ครับผม สวยงามนะครับ ตั้งอยู่บนสระน้ำตรงนี้นะครับ สำหรับด้านนี้นะครับจะเป็นด้านที่ องค์หลวงปู่ ศิลา พบปะญาติโยมนะครับอยู่ทางฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ ทางฝั่งนี้นะครับ ญาติโยมเยอะมากครับ นี่ครับ วันนี้ก็ญาติโยมเยอะมาก เยอะจริงๆครับไม่รู้ว่าหลวงปู่จะออกมา พบปะญาติโยมอีกหรือเปล่าครับในช่วงบ่าย นะครับผม ดูครับ เยอะจริงครับ ญาติโยม ทั้งแผงลอตเตอรี่ใครชอบเสี่ยงโชคนะครับ นะฮะ เยอะแยะมากมาย นี่คืออยู่บริเวณ ด้านข้างของศาลา องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับตรงนี้ แผงลอตเตอรี่เยอะมากครับผม มาเสี่ยงโชคได้ฮะอันนี้คือบริเวณด้านหลัง นะฮะ ด้านหลังของ ศาลาท้าวเวสสุวรรณนะฮะ นะฮะก็จะเป็นถนนที่เดินเข้ามา ด้านหลังตรงจุดที่ พบ กับองค์หลวงปู่นะครับ ตรงนี้ก็จะมี จุดพักผ่อนนะครับอยู่ตรงข้าง ข้างกับห้อง ห้องเช่าบูชาวัตถุมงคล ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ห้องเช่าบูชาวัตถุมงคลก็จะมี นี่ครับ นะครับ คือบริเวณจุด ที่จะ พบกับ ท่านองค์หลวงปู่มหาศิลานะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้ ประกาศแจ้งเมื่อสักครู่ครับว่า หลวงปู่ จะออกมา อีกรอบหนึ่งเมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาหรือบ่ายสามโมงของวันนี้นะครับ สาธุชนญาติโยมก็ มารอ ยังคง นั่งรอ พบกับหลวงปู่นะครับเพื่อเป็นสิริ มงคลกับตัวเองนะครับ เป็นสิริมงคลกับชีวิตสักครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ เดินออกมาจากตรงจุดที่รอกราบหลวงปู่นะครับ เดินตรงออกมา จะเป็นประตู ด้านข้างของธรรมอุทยานนะครับ นี่ครับด้านหน้าครับซึ่งถนนที่เราเห็นด้านหน้าตรงนี้ครับ จะเป็นถนนที่ เข้าไปที่จอดรถซึ่งอยู่บริเวณด้านหลัง ของธรรมอุทยานนะครับ แต่วันนี้อาจจะ เละเทะไปหน่อยครับ ฝนตกครับเมื่อเช้าครับนี่ฮะ ทางโน้นครับ ทางโน้นจะเป็นลานจอดรถครับเห็นไหม ลานจอดรถครับ อยู่ทางโน้นครับ เป็นลานจอดรถครับทางโน้น และ ทางเข้ามาลานจอดรถจะอยู่ฝั่งทางนี้ครับ นี่ครับ ทางโน้นครับ ซึ่งเป็นถนนหมายเลขสิบสองนะครับที่เห็นรถวิ่งอยู่ฝั่งทางโน้นนะ ทางด้านนี้จะเป็นทาง ด้านทิศตะวันตกนะฮะ ขับผ่าน ธรรมอุทยานมาจะมีถนนเลี้ยวด้านซ้ายมือนะครับอยู่ด้านข้างฮะ เลียบกำแพงธรรมอุทยานเข้ามานะครับจะเป็น ที่จอดรถที่อยู่ด้านหลังนะครับ นี่ครับ นี่คือ ลานจอดรถที่อยู่ด้านหลังนะครับ แต่วันนี้มันฝนตกนะครับมันเลยค่อนข้างเละนิดนึงนะครับยังไม่ได้ คือยังไม่ได้เทพื้นซีเมนต์นะฮะยังเป็น ดินอยู่นะครับมันก็เลยค่อนข้างเละนะฮะ เมื่อเช้านี้จอดเต็มนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็ทยอยกลับกันออกไปเยอะแล้วนะครับผม ถนนหมายเลขสิบสองนะครับ ที่เห็นรถวิ่งอยู่ทางโน้นนะฮะ ซึ่งถ้าเราจะเข้ามาลานจอดรถเราก็เลี้ยวเข้ามา ตรงข้างกำแพงของธรรมอุทยานได้เลยนะครับขับตรงเข้ามา ก็จะมี ทางเลี้ยวเข้าไปในที่จอดรถนะครับผม
นำ ให้ทุกท่านได้
วันนี้เป็นวันที่เจ็ด
แล้วเรียบร้อยตรงนี้นะคะวันนี้ฟรีด้วย
นะครับ นี่คือ ส
ทุกเครือ
ถานการณ์ในวันที่เจ็ดกรกฎาคม
เลย วันนี้นะคะเรามาเพียงแค่วันเดียวเท่านั้น
สองห้าหกเจ็ดนะครับเวลาประมาณ
ท่านไหนที่มาแล้วมา
บ่ายโมงครึ่งนะครับตอนนี้
หลวงปู่แล้ว
ดูฮะ
ก็อย่าพลาดค่ะ
ศรัทธาญาติโยม
เราอยู่ตรงนี้นะคะ
ก็ยังคงเยอะเหมือนเดิมนะครับผม
ศาลาของเรานี่แหละ
ซึ่งเมื่อตอนเช้าก็มี
ตอนนี้ถือว่า
ฝนตก
นะคะท่าน
แต่ว่าศรัทธาญาติโยมก็ยังมีคงเยอะเหมือนกันนะครับ
เน้นลูกสีนะคะ
เป็นการอัปเดตนะครับธรรมอุทยานในรอบหนึ่งสัปดาห์
เปิด
ก็ว่าได้นะครับ
ตรงนี้มีใครให้ยินดีให้คำแนะนำปรึกษาฟรี
เอาละครับสำหรับวันนี้ก็
เชิญได้เลยวันนี้วันเดียวเท่านั้นอยู่
ขอให้ทุกท่านจง
ห้าโมงเย็น
พบแต่ความโชคดี
พลาดวันนี้แหละวันมา
ทุกสิ่งอย่างสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ
เราก็จะอยู่ตรงนี้แหละค่ะและใน
มันหามันทำมันทานนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม